สวัสดีครับ เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงเคยได้ยินคำว่า Generative A I กันมาบ้างนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมาเนี่ย โหคำนี้กลายเป็นกระแสไปทั่วโลกเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเทคโนโลยีที่น่าทึ่งนี้มันคืออะไรกันแน่ คือเพื่อเห็นภาพว่ามันสำคัญขนาดไหนนะครับ ลองดูตัวเลขนี้ก่อนเลย สี่จุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือมูลค่าที่ McKinsey เขาประเมินไว้นะครับว่า Generative A I เนี่ยอาจจะสร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกได้ในแต่ละปี เป็นมูลค่าที่มหาศาลมากๆ ซึ่งมันก็บอกเราได้ชัดเลยว่าศักยภาพของมันเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับ แต่เรื่องที่มันน่าสนใจยิ่งกว่าตัวเลขนะครับก็คือ เทคโนโลยีนี้มันไม่ใช่เรื่องของอนาคตอันไกลโพ้นอีกต่อไปแล้วนะฮะ แต่ว่ามันได้เริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน ในการทำงานของผู้คนจำนวนมากแล้วจริง ๆ แล้วก็กำลังจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบขั้นพื้นฐานเลยทีเดียว ก็อาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไมจู่ๆทุกคนถึงหันมาสนใจเทคโนโลยีนี้กันแบบ โอ้โห ล้นหลามขนาดนี้ จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของการระเบิดครั้งใหญ่นี้เนี่ย ต้องย้อนกลับไปที่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ตอนที่ OpenAI เขาเปิดตัว ChatGPT ให้คนทั่วไปได้ลองใช้นั่นเอง แล้วพอเปิดตัวปุ๊บนะครับ มันก็สร้างแรงกระเพื่อมแบบทันทีเลย มีผลการศึกษาจาก OpenAI กับมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ชี้ว่าเทคโนโลยีนี้อาจจะส่งผลกระทบต่องานในวงกว้างมากๆ ซึ่งมันก็สร้างทั้งความหวังนะครับว่าจะช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างความกังวลเรื่องการถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติเหมือนกัน เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเบื้องหลังเวทมนต์ที่ทำให้มันสร้างสรรค์ข้อความต่างๆ ได้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันทำงานยังไงกันแน่ ซึ่งจะบอกว่ารากฐานของมันเนี่ยมาจาก เอ ไอ ประเภทที่มีอยู่ก่อนหน้าแล้วนี่แหละครับ เครื่องมือที่สำคัญมาก ๆ อย่างหนึ่งในโลกของ เอ ไอ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Supervised Learning หรือว่าการเรียนรู้แบบมีผู้สอน ซึ่งนี่แหละครับคือรากฐานสำคัญที่ Gen A I ถูกสร้างขึ้นมาเลย แนวคิดหลัก ๆ ของมันก็คือการสอนให้ เอ ไอ เรียนรู้ที่จะจับคู่ ระหว่างข้อมูลนำเข้ากับผลลัพธ์ที่ถูกต้อง อ่ะ ดูตัวอย่างนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ จริง ๆ แล้วเราใช้วิธีนี้กันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะ อย่างเช่น สอนให้ เอ ไอ ดูอีเมลฉบับหนึ่ง ซึ่งก็คือข้อมูลนำเข้า A แล้วก็บอกมันว่าอีเมลเนี้ยเป็นสแปมหรือไม่เป็นสแปม นั่นก็คือผลลัพธ์ B หรือว่าการฟังเสียงพูด A แล้วถอดออกมาเป็นตัวอักษร B ทั้งหมดนี้ก็คือกระบวนการติดป้ายจากข้อมูลนำเข้าไปสู่ผลลัพธ์ที่เราต้องการนั่นเองครับ โอเค พอเรารู้จัก Supervised Learning กันไปแล้ว คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วไอ้เจ้า Large Language Models หรือ แอล แอล เอ็ม อย่างเช่น ChatGPT เนี่ย มันสร้างข้อความยาวๆขึ้นมาได้ยังไง หัวใจสำคัญของมันเลยนะฮะ คือการทำนายคำถัดไปแค่นั้นเองครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า แอล แอล เอ็ม เนี่ยมันได้อ่านข้อความมาแล้วเป็นแสนแสนล้านคำมาเลยเรียนรู้รูปแบบของภาษา พอเราให้ประโยคเริ่มต้นกับมันไป สิ่งที่มันทำก็แค่เดาว่าคำที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดที่จะมาต่อท้ายประโยคคือคำว่าอะไร แล้วมันก็ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ เดาคำต่อคำไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายกลายเป็นย่อหน้าที่สมบูรณ์นั่นเองครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจหลักการทำงานคร่าวๆของมันแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องการใช้งานจริงกันบ้างดีกว่า ซึ่งเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยเลยว่า เอ๊ะแล้วมันต่างจากการที่เราไปค้นหาข้อมูลบนเว็บ หรือ web search ทั่วไปยังไงกันแน่ จุดนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เราควรจะใช้ web search ก็ต่อเมื่อเราต้องการข้อเท็จจริงที่มันถูกต้องเป๊ะๆ เชื่อถือได้ มีคำตอบที่ถูกแค่หนึ่งเดียว แต่ในทางกลับกันเราควรใช้ แอล แอล เอ็ม ในฐานะคู่คิดครับสำหรับงานที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ งานที่มันไม่มีคำตอบที่ถูกเพียงหนึ่งเดียว นี่คือการเปลี่ยนมุมมองจากการค้นหาคำตอบที่มีอยู่แล้ว ไปสู่การสร้างสรรค์คำตอบใหม่ๆ ร่วมกับ เอ ไอ นั่นเอง แต่ว่าก็มีข้อควรระวังสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ คือ แอล แอล เอ็ม เนี่ย บางทีมันเกิดอาการที่เรียกว่า hallucination หรืออาการหลอนได้ครับ ซึ่งก็คือการที่มันสร้างข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงขึ้นมาเอง แต่พูดออกมาอย่างน่าเชื่อถือมากๆเลยนะ ดังนั้นถ้าเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆ เนี่ย ควรจะตรวจสอบกับแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถืออีกครั้งเสมอครับ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจความสามารถที่มันหลากหลายของเทคโนโลยีนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราสามารถจัดกลุ่มความสามารถของมันออกเป็น สาม หมวดหลักๆ ได้ครับ ก็คือ การเขียน การอ่าน และการสนทนา มาดูกันที่หมวดแรกก่อนเลยครับ การเขียน อันนี้ก็เป็นความสามารถที่คนส่วนใหญ่น่าจะนึกถึงเป็นอันดับแรกเลย ก็คืองานที่ให้ เอ ไอ ช่วยสร้างเนื้อหาที่เป็นข้อความขึ้นมาใหม่นั่นเอง ซึ่งมันก็ครอบคลุมตั้งแต่งานง่าย ๆ อย่างการช่วยร่างอีเมล ไปจนถึงงานที่ซับซ้อนขึ้นอย่างการช่วยระดมสมองหาไอเดียใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งตอบคำถามโดยอ้างอิงจากข้อมูลภายในขององค์กรได้ด้วย ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่ามันเป็นผู้ช่วยด้านการเขียนที่เก่งมากๆ นอกจากจะสร้างข้อความใหม่ได้แล้ว ความสามารถหมวดที่ สอง ของมันก็คือการอ่านครับ ซึ่งเป็นงานที่เหมือนจะตรงกันข้ามกันเลย ก็คือการประมวลผลข้อความที่มีอยู่แล้ว เพื่อสร้างผลลัพธ์สั้นๆ ออกมา ในส่วนนี้เนี่ยคือการใช้ความสามารถของ เอ ไอ ในการทำความเข้าใจแล้วก็ย่อยข้อมูลจำนวนมากๆ ได้อย่างรวดเร็วเลยครับ ตัวอย่างเช่น เราโยนบทความยาวๆเข้าไปแล้วให้มันสรุปให้ หรือว่าให้อ่านอีเมลของลูกค้าและช่วยจำแนกหน่อยว่า อันนี้เป็นคำชม หรือเป็นคำร้องเรียน เพื่อจะได้ส่งต่อไปยังแผนกที่ถูกต้องได้ และหมวดสุดท้ายนะครับ ซึ่งการเป็นผสมผสานระหว่างการอ่านกับการเขียนเข้าด้วยกัน ก็คือการสนทนาครับ อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เน้นการโต้ตอบไปมาอย่างต่อเนื่อง ที่เราเห็นได้ชัดๆ ก็คือแชทบอททั่วไปอย่าง ChatGPT ใช่ไหมครับ แต่ว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยยังสามารถเอาไปสร้างแชทบอทที่ถูกฝึกมาเพื่องานเฉพาะทางได้อีกด้วยนะ เช่น บอทสำหรับรับออเดอร์อาหารโดยเฉพาะ หรือว่าบอทบริการลูกค้าที่ตอบคำถามที่พบบ่อยๆ ซึ่งมันก็จะทำให้การโต้ตอบเป็นไปโดยอัตโนมัติ และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลย โดยสรุปแล้วนะครับ Generative AI เนี่ยก็อาจจะเปรียบได้เหมือนกับเทคโนโลยีพื้นฐานอย่างไฟฟ้าเลยครับ คือมันไม่ได้มีไว้สำหรับงานเพียงอย่างเดียวนะ แต่สามารถนำไปประยุกต์ใช้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ได้อย่างไม่รู้จบเลย คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือว่า ในเมื่อเรามีเครื่องมือที่ทรงพลังขนาดนี้อยู่ในมือแล้ว เราจะนำมันไปสร้างอะไรต่อไปในอนาคตกัน